สกุลนะครับจากจิ๋วเจิ้งปู่เซินเจียวหนังแล้วก็จิ๋วเจิ้งอีชี่เจียวหนังด้วยนะครับ ก็ ป้องกันแชมป์โลกนะครับในรุ่นมินิมัมเวทของสมาคมมวยโลก WBA ในพิกัด105 ปอนด์นะครับน็อกเอาท์ CPF ช่างไดพอดี105 ปอนด์นะครับน็อกเอาท์นี่เกิดที่อำเภอ นอกเมืองตำบลนอกเมืองนะครับอำเภอเมืองจังหวัดสุรินทร์เมื่อ 20 กันยายน 2533 อายุ 31 ปีสถิติการชก 28 ไม่เคยแพ้ใครนะครับล่าสุดก็ชนะพงศักดิ์เล็กนครหลวงโปรโมชั่นบททางสู้นะครับโดยมีท่านดร.พงษ์เศรษฐ์ไพฑูรย์เป็นผู้สนับสนุนเต็มที่เลยแล้วก็เสียเนานะครับผู้จัดการด้วยครับ
ตามกันนะครับ นี่คือคู่ที่แฟนมวยรอคอยเลยครับป้องกันตำแหน่งแชมป์ซูเปอร์แชมป์นะครับของสมาคมมวยโลก WBA ครับในรุ่นมินิมัมเวทครับแชมป์โลกชาวไทยครับน็อกเอาท์ CPF กางเกงสีดำขอบสีเขียวครับส่วนผู้ท้าชิงโอ้โหนี่ครับมาเลยครับฟิลิปปินส์โอ้โหไม่ใช่งานง่ายแน่นอนครับเพราะว่าโรเบิร์ตพาราเดโรนี่เคยขึ้นชิงแชมป์โลกมาแล้ว1ครั้งด้วยนะครับแล้วก็แพ้ไม่เอกฉันท์เพื่อนร่วมชาติครับ
นี่นะครับชกมาถึง 19 ครั้งนะครับชนะน็อก 12 แล้วก็มีมาแพ้ครั้งเดียวนะครับต้นๆนี้อันตรายมากๆเลยนะครับ
ครับเรียกว่ายกแรกนี่ก็เปิดเกมเดินใส่เลยนะครับไม่ได้เกรงกลัวศักดิ์ศรีของน็อกเอาท์เลยนะครับโอ้โหแล้วก็ดูว่าจะเป็นมวยที่มีความหนักความรุนแรงใช้ได้เลยพาราเดโลเอาละครับพยายามจะฮุกซ้ายจะผิดนี่ถึงกับเสียหลักล้มไปนะครับดูว่าทางด้านของน็อกเอาท์เองก็ตอนนี้ต้องรัดกุมนะครับแล้วก็มีหมัดซ้ายนี่คอยกระแทกเอาไว้ก่อนครับ
นี่แหละครับวันนี้ก็กรรมการผู้ชี้ขาดบนเวทีนะครับได้แก่กรรมการเฉลิมประหยัดทรัพย์ครับ
เหมือนจะมีแผลแตกแล้วนะครับบริเวณเปลือกตาด้านขวาครับของเจ้านูนน็อกเอาท์ครับ
โอ้
แชมป์โลกชาวไทยครับเจอฟิลิปปินส์กี่ครั้งเนี่ยโอ้โหต้องบอกว่าคู่คี่สูสีตลอดเลยนะครับไม่ใช่งานง่ายเพราะว่านักมวยจากฟิลิปปินส์คนนี้นี่ไม่เคยเดินทางมาชกในเมืองไทยนะครับมาครั้งแรกนี่ก็ชิงแชมป์สถาบันหลักเลยครับ
นี่แหละครับอายุ 25 ปีนะครับผู้ท้าชิงนะครับโรเบิร์ตพาราเดโรนะครับอายุ 25 ปีสถิติการชก 19 ครั้งน็อก 12 นะครับแล้วก็ครั้งล่าสุดมาแพ้เพราะว่าคุณพ่อแกเพิ่งไปเสียชีวิตนะครับแกก็เลยหมดกำลังใจว่างั้นเถอะ
ครับเลยว่าไฟนี้นะครับเขาบอกว่าจะนำเข็มขัดแชมป์โลกกลับไปให้พ่อเขาให้ได้นะครับก็มาดูกันนะครับโอ้โหเป็นมวยขวานะครับพาราเดโลแต่ว่าหมัดฮุกซ้ายนี่ถือว่าออกได้แม่นออกได้แรงใช้ได้เลยนะครับมาดูกันนะครับว่าทางด้านของน็อกเอาท์ก็พยายามจะบวกซ้ายเหมือนกันนะครับมวยขวาจะฮุกซ้ายนี่โอ้โหแลกกันอยู่ที่ว่าใครจะพลาดโดนของใครก่อนแล้วครับชกกันเกมแบบนี้ครับ
เป็นเกมการชกที่สนุกตื่นเต้นตั้งแต่ยกแรกเลยนะครับ นี่คือน็อกเอาท์กับโรเบิร์ตพาราเดโรครับต้องระวังหมัดเหวี่ยงนะครับด้านหลังของพาราเดโรด้วยครับเพราะว่าโอ้โหดูนักมวยฟิลิปปินส์คนนี้ไม่หวังเกมยาวแล้วครับ
อ้าวมาดูนะครับเราต้องรัดกุมอีกนิดนึงน็อกเอาท์นะครับพาราเดโอ้โหแกเหวี่ยงมาเลยหมดยกก่อน พาราเดโรเนี่ยแกมาแรงมากเลยอ่ะ แหมจะมากี่ยกนะครับเพราะว่าแกตุ้ยโอ้โหอันตรายมากๆสุดๆเลยทีเดียว
แฟนมวยต้องให้กำลังใจแชมป์โลกขวัญใจชาวไทยนะครับเจ้านูนน็อกเอาท์ครับ ผ่านไปยกแรกเชื่อว่าแฟนมวยนี่หลายคนใจคอไม่ดีครับเพราะว่าตากาล็อกคนนี้ไม่ธรรมดาครับเปิดเกมชวนทะเลาะทันทีครับ
โดยเฉพาะลูกตัดลำตัวนี่ถือว่ารุนแรงใช้ได้เลยนะครับพาราเดโลแล้วก็พยายามจะเบียดด้วยนะครับหมัดฮุกซ้ายนะครับอันตรายนะครับเป็นมวยขวาแต่ว่าต่อยซ้ายแม่นก็มาดูกันนะครับว่าทางด้านของน็อกเอาท์เราตอนนี้พยายามจะเบียดเหมือนกันนะครับไม่ให้ทางด้านของพาราเดโลนี่เดินเบียดได้ใจครับ
เอามาบนเวทีนะครับวันนี้ทั้ง CP นะครับโตโยต้าเคมอเตอร์เจียวเจิ้งเกียวซันเกียวหนังแล้วก็โสมโอทีด้วยนะครับบางกอกออโต้พาร์ทโดยคุณปัณวัฒน์ธนกิจเจริญวงศ์นะครับ
ยกนี้ยก2นะครับปักหลักกันใกล้ๆครับ น็อกเอาท์ แชมป์โลกของเรานะครับกางเกงสีดำแถบสีเขียวครับพยายามจะยับซ้าย ตัดลำตัวนะครับโรเบิร์ตพาราเดโรวันนี้ต้องบอกว่าคึกเหลือเกินครับโอ้โหแม่ต้องระวังเลยครับหมัดบวกเหวี่ยงมาจากด้านหลังครับ
แม่ต้องระมัดระวัง ต้นๆน่ากลัวมากเลยนะครับพาราเดโด โอ้โหดูดิ แม่แกคึกขนองเหลือเกินนะครับ แต่ว่าจะกี่ยกเราก็ต้องติดตามนะครับเพราะว่า ต้องต่อยกันระยะยาวเลยทีเดียวน็อกเอาท์นะครับแชมป์โลกของเราไม่เคยแพ้ด้วยเอา พาราเดโรนะครับแม่ก็มา บึกบักบึกบักตลอดเลยทีเดียว
เรียกว่าพอโดนของเราไปก็ทำท่าออกอาการเหมือนกันนะครับเพราะว่าน็อกเอาท์นี่โอ้โหออกน้อยนะครับแต่ละหมัดที่ออกนี่ถือว่าคุณภาพทั้งสิ้นโดยเฉพาะหมัดซ้ายกระแทกตรงๆนี่รุนแรงใช้ได้เลยนะครับมาดูกันนะครับตอนนี้ทางด้านของน็อกเอาท์พยายามจะเบียดเหมือนกันแล้วนะครับพาราโดโรโอ้โหทิ้งทั้งตัวครับ
เอานี่นะครับป้องกันในรุ่นมินิมัมเวทนะครับของสมาคมมวยโลก WBA นะครับของน็อกเอาท์ CPF เจ้านูนนะครับไม่ต้องห่วงเลยทีเดียว โรเบิร์ตนะครับพาราเดโร นักชก มาแรงตะละหมัดตะละหมัดมาแรงแต่ว่ากำลังวังชานี่ต้องชกระยะยาวนะครับ
ต้องดูนะครับ12 ยกนะครับในการป้องกันตำแหน่งแชมป์โลกสถาบันหลักซุปเปอร์แชมป์ครับ กระโดดต่อยเลยนะครับเนี่ยครับฮุกซ้ายของพาราเดโรนี่แม่แกเหวี่ยงน่ากลัวมากครับเจ้านูนต้องบล็อกให้อยู่ครับ
อ้าว เราก็เล่นไปเรื่อยสั้นๆไปฮุกซ้ายไปหมัดนะมาเลย น็อกเอาท์ของเราไม่เคยแพ้ใครด้วยนะครับ ก็ ผู้จัดการนะครับเสียนาวที่แล้วก็ผู้สนับสนุนเต็มเหยียดเต็มที่ก็ท่านดร.พงษ์เศรษฐ์ไพฑูรย์ในนามของ CP เจริญโภคภัณฑ์อาหารจำกัดมหาชนแล้วก็โตโยต้าเคมอเตอร์โดยคุณวิเชียรสมภพรุ่งโรจน์ด้วยครับ
มาดูกันนะครับว่าพาราเดโลนี่จะแรงหัวน้ำหรือเปล่านะครับต้นๆนี่ถือว่าอันตรายแต่ตอนนี้ก็น็อกเอาท์นี่ออกเต็มๆไปหลายหมัดเหมือนกันทำให้พาราเดโลนี่ทำท่าจะช้าไปเหมือนกันครับเอาละครับเดี๋ยวมาตามกันต่อในยกที่3ครับ
พาราเดโรเนี่ย มาแรงจริงๆนะครับถ้าพลาดก็โดนเลยทีเดียวอย่าโดนนะครับ วันนี้ต้องขอบคุณนะครับ CP เจริญโภคภัณฑ์อาหารจำกัดมหาชนนะครับนึกถึงโตโยต้านึกถึงเคมอเตอร์นะครับแล้วก็มาโนดักแฮร์ด้วยยาแคปซูลพัทลายโจรนะครับโสมโอทีกาวช้างเคนจิแล้วก็อุตสาหกรรมท่อน้ำไทยด้วยนะครับขอบคุณคุณพิชัยกิติในนามของโสมโอทีโสมเกาหลีและก็คุณณรงค์ว่องประเสริฐการจุงไทยยิ้มเหมียเอี้ยกรุ๊ปจำกัดจิวเจิ้งปูเซินเจียวหนังแล้วก็ลูกหมันยนต์ตองหนึ่งด้วยครับ
โอ้โหตื่นเต้นเร้าใจเลยนะครับยกนี้ยก3ครับยังเป็นผู้ท้าชิงจากฟิลิปปินส์ครับ พยายามจะชวนทะเลาะหมัดหน้าบวกกันแล้วครับ แฟนมวยชาวไทยให้กำลังใจแชมเปี้ยนโลกครับเจ้านูนน็อกเอาท์ CPF ในการป้องกันซูเปอร์แชมป์นะครับของสมาคมมวยโลกครับ
เอาละครับเรียกว่าเดินเบียดตลอดนะครับพาราเดโลหมัดขวาตัดลำตัวนะครับโอ้โหออกแต่ละหมัดนี่ก็ถือว่ารุนแรงใช้ได้นะครับแต่ว่าน็อกเอาท์ไม่สนนะครับตอนนี้ขยับหลอกนะครับแล้วก็มีหมัดฮุกซ้ายนี่คอยบวกแล้วก็ขวาตรงนะครับเรียกว่าถ้าพาราเดโลนี่วืดมานี่ก็โดนบวกหล่นได้เหมือนกันครับ
นี่แหละครับเริ่มตั้งเกมได้แล้วน็อกเอาท์ หมัดหน้ารบกวนสายตาไม่ยีระเลยทีเดียวพาราเดโร เริ่มจะอย่าเหนื่อยนะอย่าเหนื่อยมานะครับน็อกเอาท์เข้าใกล้ไปเรื่อยนะครับพวกเราไม่เคยแพ้โอ้โห เสียวไส้เส้นยาแดงผ่าแปดโอ้โห
ผมนี่สะบัดเลยครับถ้าโดนเต็มๆก็น่าคิดเหมือนกัน น็อกเอาท์กับโรเบิร์ตพาราเดโลครับนี่เป็นการป้องกันแชมป์โลกสถาบันหลักนะครับ วันนี้แฟนมวย ลุ้นกันเลยครับผ่านทางช่อง 2 for You ครับสัปดาห์นี้นี่เป็นสัปดาห์ของคนมวยครับวันนี้เราดูมวยสากลนัดใหญ่พฤหัสบดีที่ศึกเพชรยินดีครับ
นี่แหละครับวันนี้คุณสายชนชัยพสกุลนะครับจากจิวเจิ้งปูเซินเจียวหนังมาด้วย นี่แหละครับต้องขอบคุณนะครับท่านดรพงศ์วิเศษไพฑูรย์แล้วก็คุณอดิเรกศรีปะทะโอ้โหต่อยตัดลำตัวต่อยแรงนะครับพาราเดโรไม่ใช่มาต่อยไม่แรงต่อยแรงด้วย
ครับแต่ว่าหมัดซ้ายนะครับวันนี้ของน็อกเอาท์นี่ก็เริ่มทำงานได้ดีขึ้นตามลำดับแล้วนะครับเอาละครับขวาตรงอัปเปอร์คัตขวาโอ้โหชุดนี้นี่ทำได้สวยเลยนะครับทางด้านของน็อกเอาท์มาดูครับพาราเดโลเดินมาหนักๆนี่พอมาโดนบวกมั่งนี่ก็ต้องถอยเหมือนกันครับ
นี่แหละครับความสนุกความตื่นเต้นครับที่ CP ร่วมกับบริษัทพี่ยินดีบ็อกซิ่งโปรโมชั่นครับให้แฟนมวยทั่วประเทศได้รับชมกันครับวันนี้เราก็อยู่ที่ สวนสาธารณะสะพานหินนะครับจังหวัดภูเก็ต
มาบนเวทีนะครับน็อกหรือไม่น็อกของเราไม่เคยแพ้ด้วยนะครับพาราเดโรก็แพ้ครั้งเดียวว่างั้นเถอะ อ้าวแพ้ครั้งสุดท้ายด้วยนะครับ13 ครั้งแพ้มาโอ้โห โอ้โหแกเหวี่ยงอะไรเนี่ยอะไรเนี่ยโอ้ไม่เหนื่อยหรือไงกรรมการเฉลิมนะครับโอ้โหบอกว่า เอามาดูว่าของเรานะครับจะปิดเกมได้หรือเปล่าป้องกันแชมป์อีกครั้งหนึ่งของเราไม่เคยแพ้ด้วย ในรุ่นเล็กๆนะครับในรุ่นมินิมัมเวทโอ้โห เหวี่ยงมาโอ้โหอันตรายนะครับอันตรายจริงๆพาราเดโร
หมดยกที่3นะครับพักก่อนครู่เดียว
ดูนะครับภาพช้ายกที่ผ่านมานะครับแม่แกมาแรงเหมือนกันแต่ว่าน็อกเอาท์เราได้เฉยๆรอจะบวกให้จะจะเจ๋งๆสักหมัดหนึ่งนะครับนี่แหละอัปคัตสั้นๆเลยทีเดียว นี่มาลุ้นกันต่อนะครับวันนี้ต้องขอบคุณนะครับ CP เจริญโภคภัณฑ์อาหารจำกัดมหาชนโตโยต้าเคมอเตอร์ทั้งหมด21 สาขาแล้วก็ฟ้าทลายโจรขมิ้นชันด้วยนะครับถ้วยทองโอสถแล้วก็โสมโอทีอุตสาหกรรมท่อน้ำไทยด้วยคุณพี่ชัยกิติในนามของโสมกะหรี่ทางโอจับคุณณรงค์ว่องประเสริฐการแล้วก็จงไทยยี่หมีเอกรุ๊ปจำกัดจิวเจิ้งกูเซินเจียวหนัง
ตามกันต่อนะครับยกนี้เป็นยกที่4ครับในการป้องกันตำแหน่งแชมป์โลก105 ปอนด์นะครับมินิมัมเวทของสมาคมมวยโลก WBA ครับของน็อกเอาท์ครับเจอกับโรเบิร์ตพาราเดโลก็ยังน่ากลัวครับสำหรับผู้ท้าชิงจากฟิลิปปินส์รายนี้ครับ ต้องป้องกันให้ดีการ์ดต้องอยู่สูงห้ามการ์ดตกเลยครับ
เรียกว่าทิ้งทั้งตัวเลยนะครับเวลาต่อยทางด้านของพาราเดโลเอาละครับมาดูว่าน็อกเอาท์นี่ก็เครื่องเริ่มที่จะร้อนเหมือนกันนะครับขยับเข้าหาหมัดซ้ายนะครับออกแม่นเหลือเกินนะครับทางด้านของน็อกเอาท์กระแทกไว้ก่อนทำลายจังหวะไปก่อนนะครับเอาละเสียหลักล้มนะครับลูกนี้ไม่ได้โดนหมัดนะครับ
วันนี้ก็คุณปนวัฒนกิจเจริญวงศ์นะครับดูอยู่ด้วยนะครับของประกอบออโต้พาร์ท คุณมารยนต์ตองหนึ่งอ่ะมาดูว่าน็อกเอาท์กับพาราเดโร
มาปักหลักกันกลางเวทีครับ ยกนี้ยก4ครับ เร่งช่วงต้นๆเยอะต้องมาดูครับว่า นักชกฟิลิปปินส์อันตรายรายนี้นี่แม่จะน่ากลัวสม่ำเสมอหรือเปล่าก็แต่ว่าจังหวะเหวี่ยงต้องการ์ดต้องสูงเลยครับพยายามจะบวกครับน็อกเอาท์เอาละครับ จังหวะโอ้โหแลกหมัดกันที่แฟนมวยชาวไทยหมัด ลุ้นไปพร้อมๆกันครับ
นี่เลยครับต้องตื่นเต้นเลยทีเดียวน็อกเอาท์ของเรานะครับอ้าว พาราเดโรเริ่มเหนื่อยแล้วนะครับ เริ่มเหนื่อยแล้วอ้าวเข้าใกล้ไปเรื่อยนะครับน็อกเอาท์
เรียกว่าพอโดนของเราเข้าไปหนักๆนี่ก็ทำท่าจะช้าลงเหมือนกันนะครับทางด้านของพาราเดโลไม่เหมือนยกต้นๆที่ดูว่าโอ้โหรวดเร็วด้วยอันตรายด้วยนะครับตอนนี้ดูว่าน็อกเอาท์เริ่มจะมั่นใจแล้วนะครับขยับเข้าหานี่แหละครับหมัดซ้ายนี่ถือว่าสร้างปัญหาให้กับพาราเดโลพอสมควรเลยครับ
นี่ครับหมัดหน้าครับ ฝึกมือกับครูหนึ่งครับฉัตรชัยสาสกุลครับ วันนี้ก็มาเป็นสตาฟเทรนเนอร์อยู่ที่มุมด้วยเอาละครับบวกหล่นเลยครับ กรรมการว่าเสียหลักครับแต่เหมือนจะมีอาการมึนๆครับพาราเดโล
เอาโอ้เฮงเฮงหลวงพ่อเฮงยังช่วยอยู่พาราเดโรนะครับน็อกเอามาแล้วเปรี้ยงเอียงกระเทเร่นับไหม ยัง นับ เอายังชกต่อชกต่อเอาน็อกเอาน็อกเอาน็อกเอาเอา เป๊บน็อกเอาน็อกเอาน็อกเอาวัดดวงวัด เอาเปรี้ยงเข้าไป แม่อย่าข้างล่างไม่ต้อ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 ง
แต่ว่าตอนนี้นี่ผู้ท้าชิงจากฟิลิปปินส์อาการมวยไม่ค่อยดีแล้วครับขาปัดแต่ว่าต้องระวังหมัดบวกเอาแล้วครับหมัดบวกต้องระวังด้วยนะครับน็อกเอาท์โอ้โหเพราะว่าฟิลิปปินส์นี่หวังบวกแล้วครับ
โอ้โหบ้าบินขนาดนี้นะครับขนาดนั่งแล้วเนี่ยตามอีกนะโอ้โหเอ้า
โอ้โหเรียกว่าโดนไปเยอะนะครับพาราเดโลแต่ละหมัดนะครับเดี๋ยวมาตามกันต่อในยกที่5ครับ
นี่เลยครับท่านผู้ชมครับมาดูนะครับภาพช้าๆนะครับมาวัดกันเลยทีเดียวน้องเอานะครับของเราโอ้พาราเดโรกับโอ้โหต่อยไม่มีตำราเลยมาไร้ตำรามาหลายทิศทางเลยนะครับพาราเดโร อ้าวมาดูกันต่อนะครับ ยกที่5
เอาละครับพยายามเบียดเข้าหาแล้วนะครับน็อกเอาท์ดูว่าในช่วงยกที่4นะครับโอ้โหโดนไปไหลเมาเหมือนกันทางด้านของพาราเดโลนะครับแต่ว่ากรรมการยังไม่นับเอาละครับยกนี้ต้นน้ำนี่ออกมาแรงอีกแล้วนะครับโอ้โหบุกเข้ามานี่น่ากลัวจริงๆนะครับทางด้านของพาราเดโล
ยังอันตรายอยู่นะครับผู้ท้าชิงจากฟิลิปปินส์นี่โอ้โหต้องบอกว่าการฟิตซ้อมยอดเยี่ยมครับเพราะว่ายกที่แล้วเราเห็นเลยนะครับว่าขาปัดขาเป๋ตายังลอยครับ
เอามาลุ้นกันว่านี่หมัดหน้ารบกวนนี่น็อกเอาท์นะครับเจ้านูนเอา รัดกุมอย่าไปบุมบามอย่าไปบุมบามเข้าใกล้ไปเรื่อยนะครับกำลังใจเยอะจาก CP เจริญโภคภัณฑ์นะครับท่านดรพงศ์วิเศษไพฑูรย์แล้วก็โตโยต้าเคมอเตอร์ด้วยคุณสายชนมาเองจิวเจิ้งคุณปนวัฒน์นี่ตองหนึ่งเอาเข้าใกล้ไปเรื่อยนะครับโสมโอทีเอา เริ่มเหี่ยวเริ่มเหี่ยวหมัดหน้ากระแทกไปเรื่อยครับ
พอโดนหนักๆเข้าไปบ้างนะครับพาราเดโลต้องออกมาถอยตั้งรับเอาเลยครับโดนจิ้มลำตัวไปชุดดอกเมื่อกี้นะครับทำท่าจะหยุดเลยครับตอนนี้อยู่ที่ว่าน็อกเอาท์แล้วนะครับต้องพยายามเบียดนะครับออกแม่นๆนะครับ
แต่วันนี้มีหมัดซ้ายสวยนะครับเจ้าหนูน็อก เอาหล่นเลยครับ
โอ้โห
โอ้ย
อ๋ออ๋ออ๋อ
เมาครับโดนนับเมาครับ
โอ้โอ้โอ้
เอา
โอ้
โอ้ยไหวไม่ไหวเลยครับ
เมาโอ้
โอ้จบยก5ครับจบยก5ครับเจ้านูนน็อกเอาท์ชนะเทคนิคน็อกเอาท์ครับ
โอ้โห โอ้โหเรียบร้อยเลยนะครับ โอ้โห หมัดสายฟ้าแลบนะครับบวกลูกนี้เจ๋งๆจ่าๆเลยทีเดียวเดี๋ยวขอภาพมาใหม่ขอภาพมาใหม่อีกหน่อยนึงโอ้แฟนอยากดูเหลือเกินนะครับรวดเร็วเลยโอ้โหนี่ พาราเดโรนะครับ โอ้โหแก เหวี่ยงไปเหวี่ยงมานะครับโดนสวนเมา จำบ้านเลขที่ไม่ได้เลยนะครับ นี่แหละ โอ้น็อกเอาท์ของเราแตกด้วยนะครับแตกอ้าวมาดูภาพช้าๆนะครับหมัดไหนนี่เลยครับปังเข้าไปเมาเมาโอ้โห โอ้เหมือนกับ เป๋ไปเป๋มาเลยนะครับจำบ้านเลขที่ไม่ได้แล้วเอากลับยังไงกลับยังไงเอา เปรี้ยงเข้าไปโดนขวาของเราก่อนนะครับคว่ำเข้ามาลงไปเลยทีเดียวเดี๋ยวขออีกภาพหนึ่ง นี่แหละขวางเราถึงก่อนนะครับพาราเดโรนี่คว่ำหน้าลงไปเลยทีเดียวโอ้โหแบบแต่ว่าขึ้นมาโอ้โหนี่เอียงกระเทเร่เมา โอ้ยเอียงไปเอียงมาเอาไปอีกรอบหนึ่งกรรมการเฉลิมบอกว่าไม่ไหวแล้วนะครับโอ้โหล้มเมาไป3เมาเลยทีเดียว
โอ้โหเรียกว่าโดนเต็มๆเลยนะครับ
ต่อยแบบ นี่นะครับต่อยกันแบบจะๆเลยทีเดียววันนี้ก็ป้องกันแชมป์โลกนะครับ พักสักครู่เดียวก่อนครับ
การถ่ายทอดสดนะครับในศึก CPF ยอดมวยโลกครับสนุกเร้าใจตื่นเต้นครับพี่บอลครับ
โอ้โหครั้งนี้ครับแหมถือว่าสะใจครับสะใจพี่น้องแฟนหมัดมวยทั่วประเทศเลยทีเดียววันนี้แหมเป็นไงบ้างครับคุณออสวันนี้
ครับ โอ้โหหายใจไม่ทั่วท้องครับชูมือเลยครับน็อกเอาท์ CPF ป้องกันตำแหน่งแชมป์โลกซุปเปอร์แชมป์ครับของสมาคมมวยโลก WBA ไว้ได้นะครับชนะเทคนิคน็อกเอาท์นักมวยจากฟิลิปปินส์ครับในยกที่ 5